คุณผู้ชมครับจากกรณีศาลรัฐธรรมนูญได้ประชุมปรึกษาคดีจำนวน 9 เรื่องครับโดยมีคดีสำคัญและเป็นที่น่าสนใจในกรณีประธานวุฒิสภาส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าด้วยความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่เรื่องพิจารณา 18/2568 ที่สมาชิกวุฒิสภารวม 36 คนเข้าชื่อเสนอคำร้องต่อประธานวุฒิสภาผู้ร้องว่าปรากฏคลิปเสียงการสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาแห่งกัมพูชาเผยแพร่ทางสื่อมวลชนเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งผู้ถูกร้องแถลงข่าวยอมรับว่าเป็นเสียงการสนทนาของตนกับสมเด็จฮุนเซนจริงแม้ผู้ถูกร้องจะแถลงข่าวในเวลาต่อมาว่าเป็นการพูดคุยทางโทรศัพท์แบบส่วนตัวโดยมีเจตนาจะเจรจาต่อรองอย่างนุ่มนวลเพื่อรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขและอธิปไตยของไทยก็ตามแต่ผู้เข้าชื่อเสนอคำร้องเห็นว่าผู้ถูกร้องแสดงออกถึงความนิ่งเฉยและไม่ปฏิบัติหน้าที่โต้ตอบหรือกำหนดมาตรการรวมถึงการเจรจาระหว่างประเทศด้วยตนเองให้เป็นที่ประจักษ์ตามหน้าที่ความรับผิดชอบที่บุคคลผู้อยู่ในสภาวะวิสัยและพฤติการแห่งความเป็นนายกรัฐมนตรีพึงกระทำเพราะเหตุแห่งความสัมพันธ์ส่วนตัวในลักษณะเป็นฝั่งเดียวกันกับกัมพูชาพร้อมจะทำตามหรือจัดการตามที่ฝ่ายกัมพูชาต้องการมาโดยตลอดส่วนแม่ทัพภาคที่ 2ผู้ถูกร้องเห็นว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามผู้ถูกร้องไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยโดยศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้วเห็นว่ากรณีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 วรรค 1 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2561 มาตรา 7 วงเล็บ 4 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยแจ้งผู้ร้องทราบและให้ผู้ร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ.
2561 มาตรา 54 สำหรับคำขอให้สั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนั้นศาลรัฐธรรมนูญมีมติโดยเสียงข้างมาก 7-2 เห็นว่าปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 วรรค 2 มีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนับแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยแจ้งให้ผู้ร้องและผู้ถูกร้องทราบขณะเดียวกันตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยจำนวน2คนคือนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์และนายอุดมสิทธิวิรัตธรรมเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องยังไม่ยุติชัดเจนให้ปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 วรรค 2 แต่เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นอย่างร้ายแรงที่ยากแก่การแก้ไขเยียวยาในภายหลังให้ใช้มาตรการหรือวิธีการชั่วคราวก่อนการวินิจฉัยตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2561 มาตรา 71 ห้ามมิให้ผู้ร้องใช้หน้าที่และอำนาจด้านความมั่นคงด้านการต่างประเทศและด้านการคลังจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยขณะที่ภายหลังครับศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกนะครับทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรก็มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนภายหลังศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องของสมาชิกวุฒิสภากรณีการปรากฏเสียงการสนทนากับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาและมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะพิจารณาวินิจฉัยและให้ชี้แจงข้อกล่าวหาภายใน 15 วันโดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนางสาวจิราพรสินธุไพรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีครับแพทองธารกล่าวนะครับว่าจากคำวินิจฉัยในวันนี้ตนเองขอน้อมรับคำพิจารณาของศาลและต่อจากนี้ก็จะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งระยะเวลาไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มีเวลา 15 วันที่จะชี้แจงซึ่งตนเองก็จะทำให้มันเต็มที่ในการบอกความตั้งใจที่แท้จริงว่าเรื่องของคลิปเสียงที่ออกมาเรามีความตั้งใจเจตนาจริงๆ 100% ว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกคนเพื่อสันติภาพที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเราและก็มั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ทำจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใครหลายๆคนอย่างไรก็ตามก็พร้อมที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ว่าเป็นความตั้งใจและเป็นความพยายามเกิน 100% ที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่ได้อยากได้อะไรเป็นของตัวเองเลยและคิดอย่างเดียวว่าทำอย่างไรที่จะไม่เกิดความวุ่นวายไม่เกิดการต่อสู้กันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเพราะตนเองคงยอมรับไม่ได้ถ้าหากพูดอะไรในฐานะผู้นำและทำให้เกิดผลเสียเกิดการทะเลาะหรือการโกรธเคืองนี่คือสิ่งที่ตั้งใจและจะใช้เวลาที่จะสามารถชี้แจงได้ครบถ้วนและขอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจตั้งแต่เมื่อคืนนี้มาให้ก็มีคนส่งกำลังใจมาอย่างไม่ขาดสายและก็ขอโทษพี่น้องคนไทยทุกคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้ และรู้สึกโกรธเคืองตนเองขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนายกบอกนะครับว่าหลังจากนี้ช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ยังทำเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปในฐานะคนไทยคนหนึ่งและยินดีมีแรงกายแรงใจเต็มครบ 100% พร้อมที่จะทำงานต่อไปไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามหรืออยู่ในฐานะไหนก็ตามก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่งเช่นเดิมและทำเพื่อประเทศชาติทุกนาทีซึ่งภายหลังการแถลงข่าวครับนายกก็ได้เดินหันหลังขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าทันทีโดยไม่มีการตอบคำถามใดๆผู้สื่อข่าวนะครับพยายามสอบถามถึงตำแหน่งที่นายกนั่งควบกระทรวงวัฒนธรรมยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อยู่ใช่หรือไม่จากนั้นนายกก็ได้เดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลโดยได้โบกมือและไหว้สื่อมวลชนก่อนขึ้นรถรวมไปถึงเปิดกระจกมาเพื่อโบกมือให้กับสื่อมวลชนอีกครั้งด้วย
ก็ ต่อจากนี้ก็จะมีได้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณระยะเวลาน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาประมาณ15วันที่จะ ชี้แจงนะคะ ก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะบอกความตั้งใจ ที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกิน 100% เนี่ย ว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคน เพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรา นะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใคร หลายๆคนนะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่า มันเป็นความ ตั้งใจ เป็นความพยายาม เกิน 100% นะคะที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลย นะคะแล้วก็ คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทำยังไงที่จะ ไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะดิฉันเอง ก็คงรับไม่ได้ถ้า พูดอะไรกับทางผู้นำและทำให้เกิดผลเสีย เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ย ชี้แจง ให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่ส่งกำลังใจ นะคะแล้วก็ต้อง ขอ ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มีคนส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะ ก็ ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ถูกใจใครหลายคนนะคะ ก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะ ช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ ดิฉันเองก็ยังทำเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะ ในฐานะคนไทยคนหนึ่งแน่นอนนะคะ แล้วก็ยินดีนะคะ ยังมีแรงกายแรงใจ เต็มครบ 100% นะคะ พร้อมที่จะ ทำงานต่อนะคะ ไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม อยู่ในฐานะไหนก็ตาม ก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พร้อมทำเพื่อประเทศชาติ เต็มที่ทุกนาทีค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
นายกยังเหลือเก้าอี้วัฒนธรรมอยู่หรือเปล่าคะแต่การกล่าวแบบนี้เหมือนการสั่งลาเลยหรือเปล่าเพราะศาลยังไม่มีวินิจฉัยปลายทางอะค่ะ
ได้มือ